หมดเงินกับการซื้อรองพื้นไปเยอะค่ะ ใช้ไม่กี่อาทิตย์ก็หมดขวดอีกละ ถ้าไม่โบกรองพื้นหนาๆนะคะ ก็ไม่ได้ ฝ้ามันดำเด่นชัดมากเลยค่ะ ตอนสาวๆนะคะ ไม่เคยดูแลผิวหน้าเลยค่ะ ครีมอะไรก็ใช้ได้หมด กันแดดยี่ห้อไหนก็ใช้ได้ พออายุเข้าเลข 4เท่านั้นละค่ะ ฝ้ากระเยอะแยะเต็มโหนกแก้มไปหมดเลยค่ะ เจอใครก็ทักนะคะ หน้าดำหน้าหมองคล้ำ ออกจากบ้านแต่ละทีต้องใส่หมวกใส่แว่นใส่แมสนะคะ อายค่ะ อายมากๆเวลาจะออกไปไหนเนี่ยค่ะ พยายามหาทางรักษาฝ้ามาทุกวิธีนะคะ ตั้งแต่การรักษาหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น อย่างพี่นะคะ เคยทำเลเซอร์มาหลายครั้งนะคะ แรกๆนะคะ ฝ้าก็จางลงนะคะ แต่มันไม่ได้ว่าหายถาวรค่ะ รักษาบ่อยครั้งไปหน้าเราก็บาง มันก็ทำให้ฝ้าขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ดำขึ้นค่ะ เวลาเราอยู่คนเดียวนะคะ ก็ทุกข์ใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ปัญหาเรื่องฝ้า เวลาออกไปข้างนอกเจอคนอื่น เข้ามาทักเรานะคะ ไปทำอะไรมาหน้าดำหมองคล้ำตากแดดมาหรอ ยิ่งทำให้เราทุกข์ใจไปใหญ่เลยค่ะ รู้ไหมความมั่นใจที่เคยมีมา มันถล่มไปหมดเลย นี่เราต้องทนอยู่กับฝ้าหนาๆอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตหรอ ช่วงหลังๆนะคะ ใครบอกว่าครีมเซรั่มอะไรดี พี่ก็กวาดมาใช้หมดเลยค่ะ แต่ที่ประทับใจก็คือได้มาเจอ ยันฮีพรีเมียมเซรั่มขวดนี้ค่ะ ประทับใจเริ่มแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะได้ใช้สินค้านะคะ พี่มีโอกาสที่จะได้ปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญของยันฮีโดยตรงค่ะ คือถามปัญหาเกี่ยวกับหน้าเราไปนะคะ คือเขาตอบได้หมดเลยค่ะ มันเป็นการแนะนำที่จริงใจทำให้เราได้รับการรักษาอย่างถูกทางค่ะ มันเหมือนเราไม่ได้แก้ปัญหานี้อยู่คนเดียว มีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาให้เรา มันดีมากๆเลย เซรั่มหลักร้อย แต่เราได้ผู้เชี่ยวชาญจากยันฮีมาดูแลเราถึงที่บ้าน สัมผัสแรกของเซรั่มนะคะ มันบางเบา ไม่หนาไม่หนักหน้านะคะ เหมือนมีเนื้อฟิล์มบางๆ มาเคลือบที่ผิวเราค่ะ พี่ก็จะทายันฮีเซรั่มตัวนี้นะคะ ทุกเช้าเป็นตัวแรกเลยนะคะ ก่อนจะทารองพื้นหรือว่าครีมกันแดดเนาะ ส่วนตอนก่อนนอนพี่ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย ต้องยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าพี่ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ ว่าฝ้าหนาๆบนหน้าพี่เนี่ยมันจะหาย หลังจากใช้ยันฮีเซรั่ม 2-3 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ฝ้าที่มีอยู่บนหน้าพี่อะค่ะ จางลง นี่คือผิวหน้าของพี่นะคะ หลังจากใช้ยันฮีเซรั่ม 2 เดือน เห็นได้ว่าฝ้าของพี่ตอนนี้นะคะ จางลงมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่ได้ผิวหน้าแข็งแรงกลับมา พี่ดีใจอย่างบอกไม่ถูก เคยคิดว่าตัวเองอะต้องทนอยู่กับฝ้าหนาๆแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรอ แต่วันนี้พี่ไม่ต้องทนแล้ว พี่ได้ความมั่นใจกลับมาเต็มร้อย นอกจากพี่จะติดใจยันฮีเซรั่มขวดนี้นะคะ ที่กำจัดฝ้าให้พี่ได้ พี่กล้าพูดได้เลยค่ะว่า พี่ให้ทุกคนในบ้านใช้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่สามีนะคะ เขาเป็นคนหน้ามันนะคะ ได้เซรั่มตัวนี้ไปเขาก็ติดใจค่ะ มาถึงลูกสาวนะคะ เขาเป็นสิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ได้เซรั่มตัวนี้แหละค่ะที่ช่วยดูแล พี่ว่ายันฮีพรีเมียมเซรั่มขวดนี้มันพรีเมียมจริงๆ ที่สำคัญนะคะ มันตอบโจทย์ทุกสภาพผิวค่ะ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจหรือมีปัญหาผิวหน้าแบบอื่นๆ ทักไปปรึกษาเขาได้เลยค่ะ พี่ว่าคุณจะต้องประทับใจในคำแนะนำอย่างจริงใจ แบบที่พี่ได้รับแน่นอนค่ะ